สาวๆจ้า
ไป
มาจ้ามาจ้า
เฮ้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 
จัดให้ตามคำแนะนำของสาวๆของเรา
อย่าอยู่เฉยเฉย มันต้องอย่างนั้น ไปไปไป มาเต็ม
เวลาที่ตอนเช้า ผิวฟ้าเริ่มมาคงคงใจ ฉันจะขอลำบากมาไหมอายุแค่ได้เราไว้จอเรียน เราก็ ก็ไม่ได้ เขา เรา
โชะโชะโชะ
อย่าละสวัสดีออกมาที่กัน ชีวิตให้แรงนานนา มามือมาเสียงเพลงนอกนอง ฟังแก้วเรากำลังยังชอบยังสู้เดี๋ยวมันตามมาบัง
เอามา
อายุ
ไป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  อย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุด
โอ้
ถ้าชุดต้องมา
อะไรนะ มันร้องยังไงท่อนเนี้ย ไม่ใหญ่ไม่เอา
ไม่ใหญ่ไม่เอา มีเทสด้วย
อะไรนะ นักร้องชายแม่ขอจับไมค์หน่อยค่ะ อุ้ยมาใกล้ๆมาใกล้ๆแม่บอกว่าขอจับไมค์นักร้องชาย โอ้โห คุณแม่เป็นยังไงบ้าง
มันเอาแค่นี้เหรอ
เป็นเป็นคุณคุณแม่ลองมือเลยเหรอคุณแม่ ไหนท่าขอดูท่าจับไมค์คุณแม่หน่อยค่ะโอ้
โอ้ยคนลุก สุดยอด
ขอเสียงแบบว่าเซ็กซี่เซ็กซี่สักนิดนึง กำลังเคี้ยวอยู่
โอ้ยอะไรคนนี้แยะ
โอ้ ละลายโอ้ยแม่ได้โอ้ยแม่เคี้ยวอยู่เคี้ยวอยู่
เอาเอาเอวมาเอวมา
เรียแกเรา ละคงจะนำสีก็ไปใจ เรียวแรง บอกรักเรียวคอยมากับพักที่อายใจ บอกใจไปชมตั้งแต่เราก็ยังหาดูตรงใจ จะเรียกกันใจขอเธอว่า
มีเอวใส่เอว มีตูดใส่ตูดจ้ะ
เอาไป ช่วงนี้สาวๆเซ็กซี่หน่อยก่อน
ช่วงขายของ
ต้อนรับพี่ๆด้วยนะคะ มาแล้วมาแล้ว
เฮ้เฮ้
เรียกตัว ถูกแล้ว
มาอ่ะเออ
ถูกแล้ว
อ่ะเออเออเออ
ออกมีแล้ว ยาสีเขาเขาจะชวนกันดี
เฮ้เฮ้
เรื่องเดียวแรงก็รักไม่รู้คอยนั่งพักที่เอาใจ
จัดไป
ลองให้ตามคนทางของคนทางดู
อย่างนั้นแหละ เฮีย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  เอ้ย สวัสดีสมาชิกใหม่ด้วยครับ Welcome to the Race Star ไอ้สวยเสียได้ได้เฮีย Kapuklook Band อย่าได้หยุดสนุกกันยาวๆ
เชื่อดี
เฮ้
ใส่ให้สุดเลยลูกช้า
เอากี่โมงแล้วทำไมไม่กลับผับปิดแล้วไม่เห็นมา โทรกี่จนละมือชา ไม่มองแหกตาดูเวลาหรือไงก็คนคิดถึงเข้าใจหรือเปล่า ตอนนี้ตั้งแต่หกโมงเย็นเดี๋ยวตอนสายมันก็เย็น รอเปลี่ยวตอนนี้ก็รีบรีบมาเลยไม่นานแล้วก็โทรกลับมาเอาละเว้ยเป็นเสียงคนอื่นฉันเองแค่ลงทะเบียนไม่เอาเขาพูดมา
ฉันนะคะ
แฟนคุณขอพักเอาพักพักพักแฟนคุณขอพักเอาพักพักพักตอนนี้เธอหลับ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 ไม่รู้เรื่องเลยแฟนคุณไม่มาเอามองมองมาก็แบบนั้นจะต้อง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 รีบมารับก่อน ไปไปเสียกัน เอาเล็กกินไม่ธรรมดาไม่มาโซโซดาก็เติมไปเต็มอัตราจุดจะของสุดาและขอพัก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 ได้เวลาขอพัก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  เอ้ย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  กี โมงแล้วทำไมไม่กลับก็ผับปิดแล้วไม่เห็นมาหาโทรจิกจนละมือชา ไม่ยอมแหกตาดูเวลาหรือไง คนคิดถึงเข้าใจหรือเปล่า รอกินข้าวตั้งแต่หกโมงเย็นเดี๋ยวต้องกลายเป็นประเด็น รอเคลียร์ตอนนี้รีบรีบมาเลย ไม่นานมาโทรกลับมา เอาว่าเป็นเสียงคนอื่นฉันเองแถบลมทั้งยืนเมื่อเขาพูดมา แฟนมึงคอพับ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 แฟนมึงคอพับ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 ตอนนี้เสียงหลับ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 ไม่รู้เรื่องเลยแฟนมึงมันน็อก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 ก็แดกหนังซาตอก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 รีบมารับก่อน ไปไปเตือกันเถอะ แฟนมึงคอพับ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 แฟนมึงคอพับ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 ตอนนี้เสือกหลับอะหลับหลับหลับไม่รู้เรื่องเลยแฟนมึงมันน็อกอะน็อกน็อกน็อกแดกหนังซาตอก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 รีบมารับก่อนไปไปเตือกัน รักตามหลังปี ยาวไป ยังไม่แผ่วยังไม่แผ่ว เชื่อ